แต่ข้าวนี่ไม่คือแต่ข้าวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
ทำให้คุณดีเลยนะคนดีลูกนะ
ครับครับ
คือไม่ใช่ว่า ไม่มีค่า
อะไร
เอาหลอดไปเลย
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่คือไม่ใช่ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายทำไม่ดีเนาะ ลูกนะคนดีลูก
ต้องมาเดี๋ยวไม่หายก็ต้องมาใหม่
อย่าพูดอย่างนั้นนะครูขี้เกียจอันนี้ครูสั่งเด็กอยู่นะเนี่ย มาที่มันทำจะให้น้องทาน
ทำให้เลย
เดี๋ยวให้น้องทำก่อนสิ
ให้ทำเสร็จก่อนเนาะ
นั่นแหละ มันชุ่มเลย
เรียนแล้วครูนอนไม่หลับครูซักทั้งคืนเลย ตอนน้องชื่ออะไรคะเนี่ย
เบลครับ
น้องเบลน้องชื่ออะไรคะ
เทพ
เดี๋ยวครูจะได้ระบุชื่อมันน้องเบลเผื่อเงินเดือนจะได้ขึ้นเยอะๆ
เบลกับเทพ
ครับ
<laughs>
มันก็ได้อยู่นะครับได้ เพราะเข้าปูนนี่แหละ ฉีดตัวนี้ให้ยานี่โฟมไม่เปียกพอ ดีนะ ฮะ ลอง หน่อยสักหน่อย เปียกเปียกเลย มันชื้นว่ะ
ไม่มีกลางจริงไม่ติดนะ ติดนี่มั้ง
ครูจะส่งไปให้ลูกครูดูเขาจะได้ภูมิใจว่าฝีมือห่างอย่างฟ้ากับเหว
อืม
ครูส่งให้ลูกสาวครูลูกสาวครูเขาหัวเราะดังเลย นี่ครูบอกว่าฝีมือห่างไหนอย่างกับฟ้ากับเหว ไอ้พวกนั้นบอกว่าคุณหยอด PU เนี่ย PU เป็นหาเบื้องต้นใช่ไหมลูก ไม่ได้ขีดอะไร
ครับเขาไม่ได้ขีดดูว่ามันรั่วตรงไหนครับ
ไอ้หนูคนดีลูก คือไหนหนูก็มาครู รบกวนเอา ฝั่งนั้นได้ไหมแต่ว่าตั้งอยู่ว่า ไอ้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เก้าครับ
แล้วการเสียคุณลูกนะเดี๋ยวก็มานะลูกนะคนดีนะคะ
ครับ ครับ
นะ คุณรบกวนหน่อยนะคนดีลูกนะ คนแก่ทำไม่เป็นลูก โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ ปลื้มพวกหนูมากเลยอ่ะ แค่สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวแล้วก็มีเมียเป็นร้อย
ครับ
<laughs>
<laughs> นับเลยนับเลยนะ
แหมเรียบร้อยเลยนะ
ให้ผู้หญิงหาเลี้ยงใช่ป่ะ <laughs> เป็นร้อยนะให้ผู้หญิงหาเลี้ยง
โอ้ระดับนี้ผู้หญิงหายังไงแหม
เอ้า มีเยอะก็ต้องให้ผู้หญิงหาเลี้ยง
พูดจาไม่ดีชักแกะตกกับไปมาว่าน้องเขานะ
เอ้าเหรอ
ไหนน้องเขา
ตั้งแต่มาทำนี่รู้สึกจะ2 ปีแล้วมั้ง2 ปีประมาณ2 ปี
เนี่ยเก่ง
เป็นคนจิตใจดีงามมั้งเนี่ย หรือจะทำงานดีดีว่ะโอ้เกรงใจว่ะแต่ไม่มีค่าใช้จ่ายทำยังไงดีกับชีวิตเนี่ย